ต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 5 นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ จบคลิปนี้นะคะ วันที่ 28 เดือน 6 ปี 63 นะคะ เป็นรูปปั้นทาซานนะคะ ยกเสือนะคะ ก็เดินเดินมานะคะ จากน้ำตกนะคะ ก็จะมาเจอรูปปั้นนี้นะคะ เราชอบจุดนี้ที่สุดเลยนะคะ เพราะเป็นภาพวาดที่สวยมากเลยนะคะ เป็นอะไรนะ เพ้นภาพเพ้นฝาผนังที่สวยมากเลยนะคะ มีเสือแล้วก็มีช้างมีน้ำตกนะคะ เป็นรูปวาดฝาผนังนะคะ แบบว่าข้างห้องน้ำนะคะ ข้างห้องน้ำนะคะ โอ้โห เพ้นแบบสวยมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นภาพวาดฝาผนังที่สวยมากอีกเช่นเคยนะคะ จะเห็นว่ามีนกแก้วแล้วก็มีพันไม้นะคะ เขียนว่าศรีราชาไทเกอร์ซู จะมีพระอาทิตย์ขึ้นด้วยเห็นไหมคะ ก็มีใบไม้นะคะ นั่นน่ะ ใบไม้สวยมากเลยนะคะ วาดได้แบบลงสีแบบว่า โอเคมากเลยนะคะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ภาพฝาผนังนะคะ สวยนะคะ มีผีเสื้อด้วยนะคะ นั่นก็เป็นภาพข้างห้องน้ำนะคะ เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะไปเจอเสือนะคะ เป็นกรงลูกเสือนะคะ น่ารักมาก เหมือนลูกแมวนะคะ ตากลมโตเลยนะคะ วันนี้นะคะเราไม่เจอแมวมองนะคะ แต่เราเจอเสือมองนะคะ เขาแบบมองตามเราตลอดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นจุดรอบๆการแสดงโชว์เสือนะคะ เราก็ไปถ่ายรูปสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วนะคะ เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ ก็เห็นไหมคะ เป็นรูปปั้นเสือ น่ารักมากเลยนะคะ ใส่มงกุฎด้วย ตรงนี้นะคะน่ารักนะคะ เป็นรูปปั้นช้างนะคะ แบบว่าไต่ต้นไม้นะคะ เยอะมากเลยนะคะ มีตั้งหลายตัวนะคะ แบบน่ารักนะคะ ใช้จินตนาการนะคะในการทำแบบว่า สุดยอดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นจุดสนามเด็กเล่นของเด็กนะคะ จะมีแบบยีราฟที่มีชิงช้านะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งนะคะ ที่สวยงามนะคะ ตรงนี้นะคะเรากำลังเถียงกับตากล้องอยู่นะคะ ตากล้องไม่ยอมเอากล้องลงต่ำนิดนึงนะคะ ตากล้องบอกว่ากลัวฝน กลัวฝน ฝนจะตกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ยอมถ่ายนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมมาถึงจุดนี้นะคะ ถึง EP ที่ 5 นะคะ ก็สุดท้ายแล้วของวันที่ 28 เดือน 6 ปี 63 นะคะ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะคะ ทางสวนสัตว์ก็จะหมดโปรเที่ยวฟรีแล้วนะคะ ส่งท้ายด้วยคลิปภาพประทับใจที่เราชอบนะคะ คือภาพนี้นะคะ ภาพฝาผนังเสือกับช้าง ชอบที่สุดเลย Thank you, thank you.